ติวกันต่อนะคะเนาะ ก็คือ สำหรับเนาะ เรื่องของวิชาเด็กเนาะเกี่ยวกับโรคติดเชื้อนะคะเขาก็จะมีพูดถึงเนาะเกี่ยวกับเนาะ Koplik spot เนาะน้องหลายคนจะงงว่าอี Koplik spot คืออะไรคะพี่บิวตี้ต้องบอกว่าข้อสอบนี้เป็นข้อสอบที่ออกตั้งแต่ปีพี่บิวตี้เชื่อไหมออกตั้งแต่ปีพี่บิวตี้ จนเนี่ย4 ปีผ่านไปแล้วข้อสอบอันนี้ก็ยังคงอยู่เนาะ เดี๋ยวพี่บิวตี้ถามเลยแล้วกันข้อนี้แจกแบบง่ายๆกันไปเลยเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะน้องบอกว่า น้องชาลิตาบอกว่าเย่ขอบคุณค่ะพี่บิวตี้ค่ะยินดีด้วยนะเป็นคน น่าจะเป็นคนแรกที่ตอบถูกเนาะยังไงอย่าลืมแคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะ น้องบอกว่าเนื้อหาเซตใหม่แตกต่างจากเซตเดิมไหมคะพี่บิวตี้เล่มเนื้อหานะคะใครที่ติดตามพี่บิวตี้มาจะเห็นเซตเดิมเนาะคือเนื้อหามีอัปเดตเนาะในบางเรื่องนะคะเนาะแต่ว่าก็มีแตกต่างบ้างเนาะในส่วนที่อัปเดตนะคะ ต่อไปเลยเดี๋ยวข้อนี้ถามแล้วกันเนาะ ข้อนี้ ถามเลยถามง่ายๆเลยว่า Koplik spot เนาะจะเจอในโรคอะไรเนาะให้พิมพ์ชื่อโรคเป็นภาษาไทยแล้วก็วงเล็บเป็นภาษาอังกฤษเนาะใครที่ตอบถูกคนแรกก็ แคปหน้าจอมารับข้อสอบ PDF 8 วิชาได้เลยเนาะ สำหรับข้อนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบอะไรดีนะ เอ้ยโรคหัดเยอรมันหรือเปล่าเอ้ยโรคอีสุกอีใสหรือเปล่าพี่บิวตี้เนาะเดี๋ยวพี่บิวตี้ให้เวลา1 นาทีตอนนี้ 11.3 5 ทุ่ม 38เนาะเดี๋ยว 5 ทุ่ม 39เดี๋ยวเราจะเฉลยกันเนาะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะสามารถไปชมย้อนหลังเนาะได้ที่ช่อง YouTube ของ Biwty นะคะชื่อว่า biwty_nurse ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่ให้พลาดเวลา Biwty ลงคลิปอะไรใหม่ๆนะคะ โอเคพี่บิวตี้จะให้คนที่ทำถูกต้องตามกติกาคนแรกนะคะตอบเข้ามากันได้เลยเนาะ ว่าโรคอะไรเนาะ ใครที่ตั้งใจฟังพี่บิวตี้ จะ ตอบได้ ดีโอเค พี่บิวตี้เห็นคนตอบถูกคนแรกแหละ ก็คือ 5 ทุ่ม 39แล้ว Koplik spot นะคะเนาะอย่างที่หลายคนรู้เนาะเอ้ยหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินด้วยเนาะ ซึ่งต้องบอกก่อนเนาะว่าเป็นโรคยอดฮิตมากนะคะแล้ว Koplik spot เนี่ยมันคืออะไรคะพี่บิวตี้ Koplik spot ก็คือมันจะเป็นลักษณะของจุดขาวๆเล็กๆเนาะเหมือนกับ เม็ดเกลือใครที่เคยเห็นเม็ดเกลือป่นๆไหมเนาะ ซึ่งมันจะเกิดภายในกระพุ้งแก้มเนาะ บริเวณเนี่ยข้างกระพุ้งอ้าปากอ่ะก็จะเจออยู่ที่ข้างกระพุ้งแก้มเนาะ ปกติแล้วนะคะก็คือ จะเกิดในโรคเนาะที่เรียกว่าโรคหัดอ่ะ เดี๋ยวพี่บิวตี้เปิด หน้า17 โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะ แป๊บนึงนะ โอเค เนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะเนาะ อ่ะ จะมีเนาะ ก็คือโรคหัดเนาะ หรือที่ เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า measles เนาะ ซึ่ง โรคนี้นะคะเนาะ จะมีอาการก็คือมีไข้เนาะ แล้วก็มีลักษณะ ผื่นแดงเนาะ ขึ้นตามไรผมเนาะ แล้วก็บริเวณหลังใบหู แล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์เลยเห็นไหม ดอกจันล้านดอกเลยก็คือKoplik spot เนาะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เราก็จะให้การพยาบาลเนาะ คือวิธีการดูง่ายๆเลย คือถ้าเป็นไวรัสรักษาตามอาการ มีไข้ให้ยาลดไข้ มีไอให้ยาลดอาการไอ หรือว่ายาแก้ไอเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น แบคทีเรียเนาะ ที่โรคอะไรก็ตามแต่เกิดจากแบคทีเรียเนาะ ให้ antibiotic เนาะ พยายามเลือกให้มันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการเนาะ อย่างที่บิวตี้บอกเนาะ ข้อนี้เนาะ ก็คือตอบโรคหัดเนาะ คนที่ตอบถูกคนแรก แล้วก็ทำตามกติกาที่บิวตี้บอกก็คือให้เขียนชื่อภาษาไทย แล้วก็วงเล็บภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือน้องเมย์เนาะ ก็ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ MAY เนาะ เว้นวรรค METHAYA เนาะ ก็น่าจะติดตามพี่บิวตี้มา 3 ปีแล้วไหม ขอบคุณมากเลยนะคะเนาะที่ติดตามพี่บิวตี้มานะคะ ก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะ โอเค เนี่ย อย่างที่บิวตี้บอกแหละว่า คือข้อสอบอ่ะ มันก็จะวนๆออกอยู่แค่นี้แหละเนาะ มันไม่ได้ไปไหนหรอก